ถึงวักตูของบังนี้อำนาจอยู่ที่เคย อ่าอำนาจพิจารณาอยู่ที่มุอัซซินอยู่ที่ผู้บัง ไม่ได้อยู่ที่ตัวอิหมัม เรื่องข้าววักตูเลยที่บังไม่บังนี้ มุอัซซินนะผู้ทำการอาซานรับผิดชอบ แต่ถ้ากอมัดนี่อำนาจอยู่ที่ตัวอิหมัม กอมัด ข้าววักตูกอมัดนี่ข้าวฝ่าเดยพี่น้องอ่าเนี่ยถามว่าข้าวฝ่าเดยวักตูกอมัดนี่ ข้าวตัวเมื่อตัวอิหมัมว่าเฮ้อเอาเลยหรือว่ามีลายหลักอักษรที่ตัวมัมบอกว่าสู้เล่ด่านปลายเอาแล้วถึงเวลาก็กอมันอ่านะอันคือเหลียวเต อ่าแต่บางที่ตัวมัมนางอยู่ เราไปถึงกอมัดเสียแล้วอืมตัวมัมไม่ทราบว่า อ่าอนุญาตที่อ่าที่ตัวมัมว่าเดี๋ยวจ้านี่ก้าวรวมเดี๋ยวก่อนจ้านี่ตุราเดี๋ยวก่อนอ่าเราก็ต้องนั่งท่า เออโบติมสงสัยก็ดีเหมือนกันนะมันสงสัยเรื่องแก่ๆตัวนี่เวียนไปเวียนมาอยู่เนาะ เนี่ยเรื่องอาบน้ำมายังเรื่องมายังเรื่องบังเนาะ อ่าเราก็ได้พลอย มีความรู้ไปด้วย อ่าประเด็นที่พี่น้องสงสัยอยู่เนี่ย อ่าก็คือเกี่ยวเรื่องการอาซาน เนาะการบัง อ่าในประเด็นที่ว่าฮัยยะอะลัสศอลากับฮัยยะอะลัสศอลาอ่าเนี่ย ฮัยยะอะลัสศอลา บางคนว่าฮัยยะอะลัสศอลาเป็นตัวฮากับตัวฮาเนี่ย นะตาบูบังกับตรงนั้นแหละเนาะนะเล่งง่ายๆว่าช่องตัวนั้นแหละ อ่าบันเราว่าไม่เฮยก็เฮยเลยนะช่องสิง ถึงไอ้นี่ไม่ใช่ว่าคนที่ตามมันที่จำนี่โบบังเลยพี่น้องนะส่วนมากโบที่ตามนี่ไม่ค่อยบังเลยนะถึงโบที่บังกันไม่ค่อยตามนะ เออ มันหวายโบช่วยเลี้ยงเป็นชื่อกลางที่เดี๋ยวแต่มันไปเลี้ยงมันหวานต้นมาบังอะไรกันนะเนอะอืมเสร็จแล้วที่นั่นเนาะ ไอ้ทางนั้นและทางนี้นี่พี่น้องนะนะประเด็นนั้นเรายกไปแล้วนะกามพ้นไป แต่เราเอาว่าข้อเท็จจริงเนาะผิดโทษนั้นมันอยู่ปันรือ อ่าเดิมที่นี้ การอาซานการบังเนี่ยเป็นสุนัตกีฟายะเนาะที่เราบังกันเป็นญะมาอะห์เนี่ย นะแต่ว่าทัศนะโดเอฟบางกีเนี่ยบอกว่าเป็นฟัดดูกีฟายะ อ่าแต่วักตูหนึ่งคำผลไม่แค่บังกับบาหมดกันทางบ้านนั่นเลยนะเลยไงไงวะ นะ แต่ว่านาทัศนะที่มุตมัดเนาะยึดถือว่าเป็นสุนัตกีฟายะ แต่ของสุนัตก็จริงพี่น้องถ้าว่าพิษนั้นมันฮารัมเหมือนกัน บังพิษนั้น อ่า ฮารัมและกับมักรุห์สองประการ อ่าเพราะฉะนั้นในการอาซานนี่อยากจะให้พี่น้องเข้าใจเบื้องต้นจากกีตาบหนังสือซาบิไลเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บอกว่า dan makruh bang dengan lahnin yang tiada berubah dengan dia oleh maknanya. Ah, makruh พี่น้องถ้าว่าบังผิด ผิดที่ไม่ทำให้ความหมายเปลี่ยน นะความหมายไม่เปลี่ยนนั้น นะมันปิดบารีปิดตัวแต่ความหมายมันไม่เปลี่ยนนี่พี่น้อง ไอ้นี่มักรุห์ Dan jika mengubahkan ia akan dia atau memberi waham ia akan dia sesuatu yang ditakut dan ditegahkan. แต่ถ้าหากว่าผิดนี้ทำให้ความหมายเปลี่ยน นะหรือความหมายนั้น ทำนำไปสู่การที่จะตกศาสนาก็ได้ บางครั้ง ถ้าลักษณะที่ผิดแล้วทำให้ความหมายเปลี่ยนพี่น้องมาโกยาอิตูฮารัมนี่ก็ถือว่าฮารัม อ่าบาป แสดงว่าบังผิดพี่น้องนะมันมีสองกรณี สรุปว่าเนาะ หนึ่งถ้าความหมายไม่เปลี่ยน มักรุห์ สองถ้าความหมายเปลี่ยนฮารัม เช่น ฮัยยะอะลัสศอลา ลาเฉยๆพี่น้องไม่มีตัวฮา ฮัยยะอะลัสศอลา ตัวฮายังเนาะฮัยยะอะลัสศอลา ลา ตัวฮาตรงนี้เนาะ แต่บางคนใส่คลิปพี่น้องฮัยยะอะลัสศอลา ลาลงเลยเนาะไม่มีตัวฮาที่นี้ ความหมายจะเปลี่ยนไปว่ามาเลเวอร์ทานทางไล่มาสู่ไฟนรก อ่าเชิญพี่น้องมาสู่ไฟนรก แทนที่ว่าเชิญมามายังพี่น้องอัสซอลา มายัง แต่พออัสซอลา เฉยๆนั้นไอ้นั่นไฟนรก อ่าเนี่ยไอ้นี่ก็เรียกว่าความหมายเปลี่ยน ตรงนี้พี่น้องช่วยเติมเต็มให้สักนิดแล้วเนาะอ่าคนที่บังนั้นแต่เดี๋ยวโบบังมันที่โกดโดนละห้องทนมาบังเลยกันนั่นฮะเสร็จไปกันใหญ่พี่น้องอืมบังนั่นแหละดีแล้วนะบีว่าเคยอามานบังอยู่เจ็ดปีนี่ นะทุกบันทึกไอ้ปลดไฟจากไฟนรกนั่นอืม โบบังตัวนูคอยาวว่าเพื่อนตรงประดังมาชาติอ่าเนี่ย คอยาวนี่มันยาวปืนลาพี่น้องว่า ก็คือมี มีนามีตาสางาผ้าเผยโดดเด่นในตรงประดังมาชาติบานเราว่ายืนอกยืดอกบายบาย เพราะบางนี่เชิญคนมาทำความดีมามายังโบมามายังกี่คนที่เรียกให้คนมายังทั้งมาทั้งไม่มาก็ที่มันได้ยินเสียงเตือน โบบังนี่ได้บุญเก็บหมด อ่ายิ่งลำโพงดีก็ละโลดานไปถ่ายบ้านถ่ายหมู่บ้านโนเป็นสบับเรียกให้คนทำความดีได้โบบังหมด ด้วยเหตุนี้ส่วนหนึ่งอุลามะก็ยังฮุกมว่าคนบังผลบุญมากว่าตัวอิหมัมลาว อ่าส่วนหนึ่งอุลามะนั่นเนาะ พอมองว่าโดมันเรียกที่หนึ่งบุผลหายเป็นบุญควรโนผลไปครั้งไหนตัวครั้งไหนอืม แต่นั้นเลยต้องบังทุกในตัววันโนนะแต่ถ้าบังผิดนี่ถือว่าฮาราม เยอะ อันนี้คือพื้นฐานที่เราจะต้องเข้าใจเบื้องต้นว่า ถ้าผิดแล้วความหมายไม่เปลี่ยน มักรุห์ เนาะถ้าความหมายเปลี่ยน ฮาราม ซึ่งเสร็จแล้วที่พี่น้องถามที่นั่นนั่นแหละฮัยยาลัสซอลาฮัยยากับฮัยยาลัสซอลาฮัยยาลันฟะลาห์ ฮัยยาเนี่ยฮัยยาเป็นตัวห้านี่ อืมที่ว่าปรือ ตรงนี้แน่นอนพี่น้องจากตัวฮะนะตัวฮะนี้เราอ่านเป็นตัวฮา แสดงว่าผิดตัวอักษรแน่นอน เนาะนะผิดตัวอักษรแน่นอน อ่าเหมือนกับอันฮัมดุลิลลากับอันฮัมดุลิลลาเป็นตัวฮาแบบนี้ อ่ามันก็ผิดแล้วอ่าแล้วก็เรียกผิดตัวอักษร เอาเมื่อว่าฮัยยาอัลัสซอลาเป็นตัวฮาผิดตัวอักษรนี้เรามาเล่ความหมายมันเปลี่ยนใหม่ อ่าถ้าความหมายเปลี่ยนแต่เดียวฮารัมนั่นพี่น้อง ถ้าความหมายไม่เปลี่ยน มักรุห์ อ่าส่งสิงเนาะ ถ้าเราเรียกความหมายว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่ในคอมุส อ่าเดี๋ยวผมถ่ายรูปดูพี่น้องนะไม่ได้เขียนมาพี่น้องนะเคบเคบ นะ ไม่ใช่ทันทีหลังนี่เนาะเคบเคบมากก็อ่าถ่ายรูปมาให้ อ่าในคอมุส หน้าที่หกร้อยแปดสิบเจ็ด กีตับคอมุสอัตเตาฟิก นอนี่ของอินโดนีเซีย บอกว่า ฮัยยา ฮัยยาตัวห้าเนาะ และก็ฮัยยา ยาวสักนิด ฮัยยาหรือฮัยยานี่เป็นอีเซมเพเอ็นอามาร์ makna asri' segera olehmu ท่านจงรีบเร่ง แสดงว่าฮัยยาอัลลอซอลาเป็นตัวห้านี่ความหมายว่าท่านจงรีบเร่งมาละหมาดเถิด makna asri' รีบเร่ง เนาะ อ่านั่นก็คือ ฮัยยาตัวห้า ส่วนตัวฮาล่ะพี่น้อง ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบของกอมุสดังกล่าวเนี่ย ฮัยยานี้ก็เป็นอีซิมเพเอ็นอามาดเหมือนกัน ฮัยยาตัวฮานี้ มานอตาอานมุสริอัน ท่านจงมาอย่างรีบเร่งเหมือนกัน อ่าท่านจงมาละหมาดเลยมาแคบมาละหมาดเลยจงรีบเร่งมา เหมือนกัน นะด้วยเหตุนี้เองในคอมุส มุจัมอัลมาอานีอันจาเมนี้ ได้อธิบายมาโนคำว่าฮัยยานี้ฮัยยาอัลลอซอลาฮัยยานี้ ตัวหานั้น เป็นอีเซมเป็นอามาดมาโนฮาลุมมามาโนอักบิลท่านจงมาอัจจิลท่านจงรีบเร่ง นะ ก็สรุปได้ว่าเลฟ้าไม้เลวทั้งหมดทั้งมวลพี่น้อง ฮัยยาอัลลอซอลา กับฮัยยาอัลลอซอลา ความหมาย เหมือนกัน อีซิมเป็นอามาด เหมือนกัน นะ พอเหมือนกันพันนี้ความหมายไม่ได้เปลี่ยน แสดงว่าไม่ฮารัมโนแต่นั่นแหละ มักรุ อ่านั่นแหละมักรุ นะ เออพอยังจวดละอีดนะจับไป <laughs> เออแต่ฮารัมก็มาบ่ได้ตัวบัตรกะลาเลยบ่โรนี่โนอ่าแสดงว่าเอาตะเนาะ นะข้ายังไม่ถึงกันฮารัมแต่ว่ามักรุนะ เพราะว่าเป็นละนนอ่าพิษเทว่าไม่ทำให้ความหมายเปลี่ยนแปลง เนาะ อ่าครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจแล้วเนาะที่ทำกันเข้ามานะ อ่าถ้าบังไม่ทุกอ่าสุนัตให้รับหรือไม่ อ่าตรงนี้พี่น้องถ้าบังไม่ทุกสุนัตให้รับหรือไม่ใน อ่าปัตวาของท่านอิซซุดดีนอิบนุอับดิสสลามนี้ นะเกตอบว่าสุนัตให้ยาวับ เนาะ นะไอเรื่องที่เขาบังผิดเขาก็ฮารัมไป นะเรามีเวลาเตือนบอกเขามีความสามารถเราก็คอยบอก นะไอ้ส่วนเขาที่บังผิดก็ก็ฮารัมไปแต่ส่วนเรานี้นะก็ให้ยาวับนั่นแหละ นะเพื่อต้องการที่จะ ไม่ให้เสียโอกาสตรงนี้นะเพราะโดยภาพรวมนี่ก็ มันทุกเสียมากเลยนะมาผิดบางจุดดอก นี่คือมุมมองของ ท่านอิซซุดดีนอิบนุอับดิสสลาม แต่ถ้าเราไปเล่นในกีตาบอีอานะเรื่องบาบอาซานวัลอิกอมะ ในอีอานะนี่บอกว่าไม่สุนัตให้ยาวับ ถ้าเมื่อบังผิดนั้น นะลาตุซันนูอิญาบะตุฮา ไม่สุนัตอายาบับ แล้วในเอียในเอียนาอ้างไปถึงกิตาบุชรอนการีมด้วย นะที่บอกว่าถ้าเมื่อบ่าวังบังผิดนี้ไม่สุนัตให้ยาวับ ก็สรุปว่าถ้าพี่น้องได้ยินเขาว่าอืมมาบังผิดมันก็ไม่ยาวับก็ถูก นะถ้าพี่น้องไปฟังมาว่าอืมเขาว่ามาถึงผิดก็ไม่ปือให้ยาวับและก็ถูก ถึงเราจะเอาตรงไหนนี่พี่น้อง นะก็ให้พี่น้องเลือกเอาที่ว่าตามปัตวาของอิซซุดดีนอิบนูอับดิสสลามและนะไอพิษนั้นส่วนตัวของเขาเราคอยไปบอกเขาแต่ให้เรานี้ได้ให้ได้ปฏิบัติในเรื่องการ ยาวบับบังอ่ายาวบับอาซาน เนาะ วัลลอฮุอาลัม ถ้าบังก่อนข่าววักตูชีวาพรือเนาะ อาบังก่อนข่าววักตูนี่ชารัตที่จะซอในการบังประมาณถึงเจ็ดชารัตด้วยกัน หนึ่งจากเจ็ดชารัตที่จะซอในเรื่องการอาซานนี้ ตรงข่าววักตู นะยกเว้นซูโบอย่างเดียว นะ ซูโบนี้บังก่อนข่าววักตูได้ นะพวกมีบังอวานนะบังซานีบังเรกบังที่สอง อ่าแล้วบูไปมากาตกใจไปตำตายเก็บไม่ทันโอ้โหเละๆเออยังบังที่นั่งเลยซอยก็ไม่มายังไงว่าจานมาแต่ว่าที่นั่นเองเขาบังลาวเนาะ อ่านก็บังกันสองคนอืม อ่าแต่ถ้าหากว่าเอินจากซุโบ อ่าเป็นวักตูทั่วไปเนี่ยโซฮดอาซาดมักริบอิชาเนี่ย ถ้าเจตนาจงใจที่จะบังก่อนข่าววักตูนี้ ไม่ซ้อที่หนึ่งแล้วเลกะฮารัมด้วยบาปด้วย อ่าบาปด้วย สาเหตุที่บาปพี่น้องเขาเรียกว่าลิตาติอิบาดะตินฟาซิดะเจตนาทำอิบาดัตที่มันฟาซิดที่มันโมฆะ เนี่ยของสุนัตก็จริงบังพี่น้องอะไรบังผิดก็ฮารัมอยู่อ่าเนี่ยของสุนัตดอก แต่ถ้าว่าบังผิดนี่ฮารัม ซิกิรเบลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บ่สุนัตดอกอ่าซิกิรผิดก็บ่ฮารัมอยู่อ่าเนี่ย เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบังก็เหมือนกันถ้าเมื่อไม่ข่าววักตูที่นี้ นะไปเจตนาบังนี้ก็ถือว่าฮารัม แต่นอกจากว่าเขาไม่รู้หรอกเลยเนาะอ่านึกว่าข่าวแล้วบังบังเสร็จเล่นาฬิกาผิด อ่านั่นไม่ผือเลยนะไม่จงใจ แต่ว่าถือว่าบังนั้นเขาโมฆะเลยเนาะใช้การไม่ได้ อ่าพอข่าวบักตูคะคอยบังไว้ อืม นะเล่เหล็กเข้มนาฬิกาพิษกันยังกันบางทีกันอ่า บางบางบางทีได้ทนนึงไม่ทันเช็ดเพื่อนบอกมาโคปักตูบัญจิต <laughs> ไม่กล้าปักตูที่อ๋ออ่าก็ยังอืม พอเข้าใจเลยเนาะ ถึงวักตูของบังนี้อำนาจอยู่ที่เคย อ่าอำนาจพิจารณาอยู่ที่มุอัซซินอยู่ที่ผู้บัง ไม่ได้อยู่ที่ตัวอิหมัม เรื่องข้าววักตูเลยที่บังไม่บังนี้ มุอัซซินนะผู้ทำการอาซานรับผิดชอบ แต่ถ้ากอมัดนี่อำนาจอยู่ที่ตัวอิหมัม กอมัด ข้าววักตูกอมัดนี่ข้าวฝ่าเดยพี่น้องอ่าเนี่ยถามว่าข้าวฝ่าเดยวักตูกอมัดนี่ ข้าวต่อเมื่อตัวอิหมัมว่าเฮ้อเอาเลยหรือว่ามีลายหลักอักษรที่ตัวมัมบอกว่าชูเลดานปลายเอาแล้วถึงเวลาก็กอมันอ่านะอันคือเหลียวเต นะแต่บางที่ตัวมัมนั่งอยู่ เราไปถึงกอมัดเสียแล้วอืมตัวมัมไม่ทราบว่า อ่าอนุญาตที่อ่าที่ตัวมัมว่าเดี๋ยวจ้านี่ก้าวชวมเดี๋ยวก่อนจ้านี่ตุราเดี๋ยวก่อนเราก็ต้องนั่งท่า แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องละหมาดอิชานี่นะในหะดีษระบุว่านี่ซอฮาบะห์นั่งพิงหลับกันกบ เอ๊ะตัวใดนบีออกมามายังวะอ่าเนี่ย มันต้องนบีอนุญาต อ่าและตัวที่จะเข้าวักตู กอมัน นะเพราะฉะนั้นวักตูกอมันนี้จะเข้าเมื่อใดอยู่ที่ดุลพินิจของอิหมัม นะแต่ถ้าบังนี้ นะไม่ต้องถามอิหมัมนะคนที่บัง รับผิดชอบนะเข้าเวลากะหาเอาลงเลย อ่าคือข้อแตกต่าง เนาะ วัลลอฮุอาลัม เออปกติสงสัยก็ดีเหมือนกันนะมันสงสัยเรื่องแก่ๆตัวนี่เวียนไปเวียนมาอยู่เนาะ เนี่ยเรื่องอาบน้ำมายังเรื่องมายังเรื่องบังเนาะ อ่าเราก็ได้พลอย มีความรู้ไปด้วย